และนอกจากนี้นะคะที่จังหวัดพิจิตรเองก็มีการเตรียมความพร้อมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตรนายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดพิจิตรและเยี่ยมสมาชิกโครงการ To be Number One ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One พร้อมทั้งทรงเป็นองค์ประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ณ วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ
โดยในที่ประชุมมีการหารือเกี่ยวกับการจัดเตรียมสถานที่ห้องรับรอง การถวายความปลอดภัยและจราจร การจัดกิจกรรมในสถานศึกษา การปรับปรุงเส้นทางคมนาคมเข้าสู่พื้นที่บริเวณเสด็จ การอำนวยความสะดวกด้านไฟฟ้าแสงสว่างและระบบสื่อสาร การจัดหารถยนต์พระที่นั่งและยานพาหนะประจำขบวนเสด็จ โดยจะมีการหารือในรายละเอียดต่างๆต่อไปนะครับ